สบายดีเดอ้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุกุสุคนเดอ้อคลิปนี้บ่านน้อยอันจะมาเห็ดคลิปเมาสื่อคลองซอยอันคนที่เขาเจ้ามาขายของในตลาดเนะาะบ้านน้อยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นม,มาขายคันมักเบงเนาะทางนี้จะเอิ้นคั้คันมักเบงอ่าเป็นคันที่เขาเจ้าไหวบูซา ในวันพระน้องพี่น้องเพิ่นก็นมานาั่งขายอยู่นี่ก็เลยเห็นเพิ่นนั่งขายเฮิงนะก็ะบอมีคนมาซื้อเนาะบ่ะคอยเห็นก็นเลยอยากซื้อซอยนะกับมาทาเบงกันว่ามานอยสิกาไปซื้อนำข่าจู่เนาะหลังจากกลับมาแต่เด่นตาดเนื่องตาดผ้านาะพี่น้องพาทีมงานเจอ,อมาลาไปเที่ยวภาคใต้หนึ่งวันหลังจาก กลับมากลับมาแวะตลาดบานน้องหอยก่อนกลับเนาะมาแวะซื้อแนวกินก็นได้เห็นอ่าผู้สาวนี่แหละเพิ่นนั่งคายอันนี้เนาะคายคันบักเป็งมาหั่อก็เลยอยากซื้อซอยการรอสมคลิปเนาะว่าว่าหน่อยจะ้ะกะเข้าไปซื้ออยู่ เอาเอาเอาอย่าเกินเกินหน่อยนึงอุยอะโมจิอยากไม่ใช่พี่น้องบ่าวน้อยบวกกะเข้าไปซื้อพี่น้องเอ้ยอายเนาะเขินพี่น้องเอ้ยก็เลยขอตั่างรักไปซื้อแนวกินก่อนตีไปซื้อของกามาจังสิซื้อซอยไปเนาะ อยู่งอ้นัันนีมาทอาไปจุิบจุิบจุดสิบเข้าหุ่นจั๊กาหุ่นักเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาสืบเออเข้ามาสืบของเราอะไรนั่นอันนี้จะมีคนมาสืบอยู่ไอุ้ยอุยไปเลยไปฮะไปเลยไปเบ้ก็จะมาซือแ่นะชาลัง พี่น้องบ้านน้อยกะไรตาดินใจลงรถไปเนาะไปถามเบิ่งว่าเป็นใครอันละจักปาดอันละจักพันเนาะพี่น้องเนะาะกะเห็นพน,นังคายอยู่คนเดียวนะนังคายอยู่นี่ก็คิดอยากสื้อซอยคิดอยากสื่อซอยพี่น้องกะให้ไอ้รอนถ่ายคลิปอยู่ในรถบ่อยเ้เราเห็นเนาะทันเราเห็นคลิปแล้วลสิ อ้าอ้ายน,นะพี่น้องบ้านน้อยกับอ้ายคือกันนั่นแหละพอดีไปซื้อซอยผู้สาว <c oughs> อยู่ตลาดแรกน้องหอยพี่น้องเลยเพิ่นจะมาขายอันคันมกเบงนี่ในทุกๆวันผะเนาะทุกๆวันผะตอนตอนแรกเพิ่นจะมาขายแบบนี้เนาะบ้านน้อ <c oughs> ยเลยไปถามเพิ่นว่าเพิ่นขาย คูละจักบาทเนาะเพิ่นกะว่าคูละหาสิเออคูละหาพันเนาะคูหนึ่งคูใหญ่หาพันแต่ว่าคูน้อยนั้นสามพันกีบเนาะหาพันกะถ้าเป็นเงินบาทไทยกปท็ประมาณสิบบาทนี่แหละพี่น้องประมาณสิบบาท

ถ้าไม่เห็นนะเนี่ยโอ้หนุ่มพู้หนุ่มรูปหล่อพู้หนุ่มรูปหล่อพอดีหาสิบฮะหาสิบแปดพันหาสิบแปดวะว่าลอย บาทเจอคู่บอสไปตายเขาเออเปิดแมสเปิดไอ้เบอร์เงี้ยดีเจอเขาโอ๊ยเกินเลยเบาสวยเล่าพี <S 2> <S 2> ่น้องแล้วกันหัวจักข่อยว้ก็เคยเห็นในติดต่อมาเลยหน้าหักเนาะเราเห็นเองนะฮะพี่น้องเปิดใต้เปิดใส้อุ้ยเราเห็นมาใครเราเห็นมาใหม่นะ

เน uh ี่ไปเมาส์ใส่ล้วเนี่ยจ้าก็ไปเมาส์ต่คอยเปิดเจ้เมาส์จาก็เมาสว่าเออแจกฟี่นาะมันจะซิแมนเนาะแต่เจ้าไปเห็ดพี่บูซ่ายังเคยไล่เลยาบอกเลยเห็ดยังเลยเลยสซอยนะสุดถ้าใแล้วแจกเต็ากลังขายอยแลนวแจกเออนั่งแจกซอยเราเหรอเอาเอาไปให้เราหน่ไปอายลรามันอายพ

สือสอยเราเห็นเราหนังเงิยบๆขนาดนี้ก็เลยสุอซอยไปเดินทางกับเดินทางเหรอออกมาไอ้เหี้ยปุกดเลยหอดบ้านเลยพี่น้องมาหอดบ้านไอ้รอนลังจากมาแต่เด่นตาดเงื้องตาดพาดพี่น้องพาดชิมงานเจ๊อเมลาไป บานน้อยเป็นเมาอันคั้นหมวกเบงพี่น้องอันนี้ชิมเนเขาจะเอาไปไใบบูชาผะเนาะบูชาผะเวลาวันชิ้นวันผะแต่ว่าเขาเอามาแล้วเขาบุกหุบชิ้นเอาไปให้ใครเนาะบัตถุไปแจกจะใครเสียเอาทุกคนเอาเพราะข้นหมวกเบ่งหายชื่อๆแม่เอาบอกเอานี่วัดี ไปเมาบุสาวไปเมาบุสาวนี่ไงมันก็บอกเอาบุญเอาบุญอีกกรไรคอย่ามาุอีกคนให้แล้วเอาไปยายดีนันนันก็ไเดี๋ยวขบใจเสียเมื่อุาลนี่เดี๋ยวสิเอาเมื่อเห็นคนขังขงอยู่ทางครับพี่ทามเพิ่น่าเพิ่นอย่างไ้อยู่ไปแจกคนอยู่บ้านนําก็ะไรพี่น้อง สื่อชอยเพิ่นเนะาะเพอมาบ้านนี้เห็นเพ่นขายโอ้กว่าสีเฮ็ไดไตได้พี่นอ้องกว่าสีเฮ็ดได้เป็นคู่นึงโอ้อย่างดีๆได้เฮ็ดอันข้างบินนี่นะเอาใบตองมาหยิบมาเฮ็ดเนาะพี่นอ้องแต่ว่าเพิ่นก็ขายบ่แพงเนาะทงละหาพันกีบขั้นเห็ดก็บอูบ้ยบดมือผมมาจัดเยังเอาไข่ดถูก เดีย๋ยววันนั้เสียเอาเมื่ออันน,นี้เนาะเพื่นปลาเพิ่นเห็ดเองแล้วนี่พี่น้องคนที่เป็นขายเนี่ยน,นายเห็นก็ได้อยากซื้อสอยไปก็จะเอาเมื่อบาอายอยา้านเนาะท่านเห็นใครอย่างไรเขาก็เสียเอาให้เพิ่นเนาะพี่น้องของในรถพี่น้องไอ้สุกเพิ่นงซื้อมุกขะถามาเห็ดกินมั้ง่ของมักนัดพี่น้องแม่ซื้อมักนัดมาสิบพันด้านกันนับกูบ้เนี่ก็นาบเกิดปะ ไปจะเที่ยวทีนีจะ,ะติกเงมากินมกกระถามาเอาไปบอกเด็กคุณคุณอาหาออ้ไอ้ร้อน,นเนาะอาไปบ<น>ูสวันนี้วันฉินนะครับ มาถึงบ oh, so so okay. ้านแล้วเอ้าสบายดีสบายดีพี่น้องเอามาขอใจบบาเนยเด้อจะเอาไปบูซาเนาะไปให้แม่อูระบูซาสบายดีพี่น้องเอาไปเอาไปไหมไม่ไหวเห็นเสือเอะไรจะบูมื่อนี่เซื้อข้าวกเปงมาให้บูซาซื้อซอยบูสาวเลยเมาบนหาดเอาไปก่อนพี่น้องแล้ไปบูซาเบิ้งพี่น้องนี่เดือดอันสามถุงเองเนาะเพราะว่ามานนยแจกคนที่ขจรอ ใจเด้อเจ้าของจะดูไม่ใช่โชคฮะไม่ใช่เด้ออันจะไปใช้สบายดีว่าชิเมื่อเด้อบ่ได้เมื่อไปไปเอาไปให้น้อบูไปจังมาไหมสาอาธิตทำบุญป่ะอิ่มบุญวะมล้ก็เอันนั้มาเยอจิ้งไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเด้อของการคลิปนะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้เราหน่อยเด้อเป็นกำลังใจเนาะ ซือเมาซอยภาษาเบิร <Billboard. S 1> ์ดอยบาทเองพี Ken ่น้องกับอาแพงเนาะไปพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย